สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูจุ๋มนะคะ จุ๋มจิ๋มสตูดิโอ ช่องนี้มีสาระอีกแล้วค่ะทุกคนเห็นหน้าจอมืดๆยังนะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลย ทุกคนคนที่ทำนายหน้า TikTok ทุกคนเคยเห็นตัวนี้ไหมคะ ตัวนี้ก็คือ Rate ค่ะ ทุกคนคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Live Stream Panel กรณีที่เราไลฟ์อยู่นะ เราสามารถมาดูใน Live Stream Panel ผ่านเว็บที่ชื่อว่า shop dot tiktok dot com slash stream slash live slash product slash list นะคะ ตรงนี้จะขึ้นแล้วเราสามารถคลิกคำว่า Live Stream เพื่อจะดูหน้าจอของเราได้นะคะ ช่องเราคือพี่รุนพีชสี่สองแปดเก้า ทีนี้ Live Product Set เราสามารถที่จะทำการ Set Product ได้ โดยกดคำว่า Create Set Product ตรงนี้ค่ะ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย ใส่อะไรเรียบร้อย แล้วก็ทำการ Add Product ก็คือ Show Product นะคะ ต้องการที่จะให้ Product ไหนเอามาอยู่ เราก็ทำการ Add Product ได้ตรงนี้นะ โอเค เราไม่ Add นะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาในนี้ค่ะทุกคน Product Set Live Stream ตรงนี้นะ ต่อไปนะ อ่า Live Stream Shorts นะคะ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแคมเปญต่างๆ ที่จะให้เราร่วม จริงๆ เราควรจะร่วม เราควรจะร่วมทุกแคมเปญ ถึงแม้ว่าเราจะทำไม่ได้ก็ตาม แต่เราควรจะร่วม เพราะว่าถ้าเกิดเราทำได้ขึ้นมา เราจะได้ส่วนลดร้านค้า เอาไว้เป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าของเราจ้า ต่อไปนะ Live อ่า Live อะไรอ่ะ เขาอ่านว่าเขาพร ตัวนี้เราไม่เคยใช้เลยมันใช้ยังไงนะคะ ต่อไปค่ะ Showcase Product ค่ะ Showcase Product จะเป็นจะบอกเราว่า Product นี้ราคาเท่าไหร่ที่เราไลฟ์ไปนะคะ Product นี้ราคาเท่าไหร่ มีสต็อกเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ เขาก็สามารถบอกเราได้นะ ตัวนี้นะ ตัวตัว Showcase Product นี่คือจะโชว์ทุกอย่างของเราเลยนะคะ จะโชว์ทุกอย่างของเราเลย ต่อไปค่ะ Data Complete ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เขาเรียกว่านายหน้า TikTok ควรจะศึกษาอย่างยิ่งนะคะ ทุกคนอันนี้ในช่วง เจ็ด วัน Data Complete นะคะอ่า today อันนี้ today พูดผิด today Data Complete ของเรานะ อยู่ประมาณนี้นะ วันนี้นะคะ ก็คือขายได้แค่ สามร้อยเจ็ดสิบ นะ คอมมิชชั่นนะคะ ถือว่าได้น้อยนะ เพราะไม่ได้วันไลฟ์นานนะ ต่อไปในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาค่ะ โอ้โห Gross นะคะ Reward อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน เลยนะ และทีเนี้ย คอมมิชชั่นอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้า บาท อ่ะ มาดู ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา อันนี้เขาจะรวมในช่วงของเดือนที่แล้วด้วยนะ แต่เราไม่อยากรู้ของเดือนที่แล้ว อ่ะ เรามาดูต่อนะคะ อันนี้จะเป็น calendar ค่ะ ทุกคนอยากดูวันที่ไหน อยากดูวันที่หนึ่งเหรอ วันที่หนึ่งได้ ห้าพัน กว่านะ แต่ได้คอมมิชชั่นอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสี่ ค่ะ เราจะดูเป็นวันที่วันที่ไปอ่ะ แบบนี้จะดูเป็นแบบวันที่วันที่ไปวันที่ห้า peak สุดเลย ต่อไปมาดูแบบ weeks นะ เป็นรายสัปดาห์ เขาจะให้คลิกว่าสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ย เราขายไปเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะบอกเราเลยเนี่ย gross เอ่อ gross revenue อยู่ที่ สี่หมื่น กว่าบาทนะคะ แต่ว่า result อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน แต่ขายจริงๆอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยยี่สิบสาม บาท คอมอยู่ที่ สี่ร้อย อ่า ห้า หกพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท แต่เราจะดูเป็นรายสัปดาห์ อยากดูเป็น month นะคะ เป็นเดือน เดือนสิงหาเท่าไหร่นะ เดือนสิงหาตอนนี้เกือบแสนแล้วนะคะ เก้าหมื่น กว่านะ ได้คอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ทุกคน เขาบอกเลยนะว่า stream วิดีโอนะคะ หรือ live stream สี่สิบสามเนี่ย ได้ออเดอร์อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ออเดอร์เลยนะ นะคะ แล้วก็ วิดีโอนะคะ อยู่ที่ แปด เจ็ดสิบแปด นะคะ วิดีโอเขาจะบอกประมาณนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ไลฟ์อยู่ที่ สี่สิบสาม รวมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหก ออเดอร์ อ่ะ แล้วก็ custom custom ให้เราเลือกได้ว่าเราจะดูได้ถึงเมื่อไหร่นะคะ วันนี้เราจะยังดูไปได้เนี่ยยี่สิบสี่ วันที่ผ่านมาเราได้เท่านี้นะ ทีนี้ Live Stream แบบ Analysis มาบ้างนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็จะบอกแบบ อะไรติดเนี่ย ตัวนี้เขาก็จะบอกแบบว่าเราได้เท่าไหร่ในเดือนอะไรเงี้ย มัน มันง่ายๆ เรามาดูตรงนี้เลย Video Analysis นะคะ เป็นเท่าไหร่ เขาก็จะบอกเราเลยแบบนี้นะ สิบเอ็ด สิบ ในช่วง ยี่สิบแปด วันได้เท่าไหร่แบบนี้เลย วิดีโอไหนที่ Analysis สุดนะคะ เขาก็จะบอกเราแบบนี้ มี เก้าสิบ วิวนะ มี buy ไหมอ่ะ ไม่มี buy ไม่มี buy ตัวไหนมี buy เขาก็จะบอกเรา โอเค วิดีโอตัวนี้มี buy นะคะ เราก็ควรจะโปรโมทวิดีโอตัวนี้ อ่ะ วิดีโอไหนมี buy ก็ควรจะโปรโมทวิดีโอนั้น วิดีโอนี้มี buy ค่ะ โอเค เราไปโปรโมทวิดีโอนี้ได้เลยนะคะทุกคน วิดีโอไหนไม่มี buy แปลว่าไม่ค่อยนำส่ง โอเคไหม ต่อไปค่ะ Product Analysis ตัวนี้ค่ะ หลายคนเนี่ย ไม่ได้เข้ามาดูถึงข้างในแก่นแท้ของมัน ตัวเราเนี่ยเข้าถึงแม้ว่าไอตัว Sana S ตัวนี้จะเป็น Product แบบ Analysis เลยนะ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ แต่เราจะไปดู Detail ทุกคนสามารถ Export เป็นไฟล์ Excel แบบนี้ได้นะคะ ดูนะ เขาจะพุ่งไปแบบนี้ เราสามารถที่จะเปิดนะ เปิดแบบนี้เลยค่ะ ดับเบิลคลิกได้เลย เขาจะขึ้นเป็นไฟล์ Excel มาให้เราแบบนี้เลยค่ะ มันอาจจะดูยากนิดนึงนะ เนี่ย เป็นไฟล์ Excel แบบนี้ แบบนี้เลยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ค่าคอมเราได้เท่าไหร่ตัวไหนเป็นยังไง ตัวนี้เราบอกว่าดูยาก แต่แต่มันก็ไม่ไม่ได้ยากเอาไว้เป็นฐานภาษีนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอปิดก่อน Don't save นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Detail ในในส่วนของ Product Analysis นะ คลิกเข้าไปที่ Detail ค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเอาเป็นแบบ Detail เป็นแบบ Month และกันเดือนนี้เดือนสิงหาคมนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ นี่ก็คือ Apple Cider ของเจ้าของแบรนด์นะคะ คือขายดีมากอ่าทุกคนขายดีมาก ขายดีขนาดไหนมาดูข้างล่างสุดเลย เขาจะบอกเราแบบนี้ค่ะว่าอ๋ออ๋อขายไปทั้งหมดเท่าไหร่ยอดวิวอยู่ที่ ห้าพัน กว่า ยอดคลิกอยู่ที่เท่านี้ ยอด buy อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วมาดูเลยว่าทั้งหมดเนี่ย buy ไปเท่าไหร่นะคะ Garden นะคะ ผู้หญิงเยอะสุดเลยแปด แปดสิบเอ็ด ที่ซื้อ แปดสิบห้า ยูทคลิกเฉยๆ และ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่วิวนะคะ ผู้ชายมาดูนะ ผู้ชายเนี่ยซื้อ สิบหกเปอร์เซ็นต์ หก คนเองนะ แล้วก็แค่คลิก สิบห้า แล้วก็แค่ แค่วิว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก แล้วอายุเท่าไหร่ล่ะที่ซื้อเยอะที่สุดนั่นก็จะเป็น ยี่สิบห้า ถึง สามสิบแปด ซื้อถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็น สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ค่ะ ซื้อถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็น สามสิบสี่ ถึง สี่สิบสี่ ซื้อถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ และรองลงมาก็จะเป็น ห้าสิบห้า ซื้อถึง สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ สามเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องโปรโมทก็ได้นะ ตรงนี้เราไม่ต้องโปรโมทก็ได้นะ ในเรื่องของอายุ ทีนี้ทุกคนมาดูค่ะ live stream กรณีคนคนที่จะโปรโมทในเวลาเราไลฟ์นะ live stream มีการจิ้มไปถึง ยี่สิบเก้า ออเดอร์ คนที่จิ้มสูงที่สุดจะเป็นเพศหญิงค่ะ ซื้อไปถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่คลิก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แค่วิวอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นเพศชาย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคนดูนะ ยี่สิบสาม เพศชายแค่ หก ออเดอร์ คิดไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่คลิก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้า คน แล้วก็แค่วิวเยอะมากเลย เก้าร้อยยี่สิบแปด คน เราไม่โปรโมทก็ได้นะ ถ้าเป็นแบบวิดีโอแบบ live stream นะ มาดู มาดูค่ะว่า เพศที่ อ่า ไม่ใช่เพศ อายุที่ซื้อเราตอนไลฟ์เยอะที่สุด จะเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ คลิกแค่ สี่สิบสอง แล้วก็วิว สี่สิบสาม รองลงมาจะเป็นอายุ สิบแปด นะคะ ถึง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบห้า ถึง สี่สิบสี่ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเราก็ไม่ต้องโปรโมทนะคะ เราไม่ต้องโปรโมท จริงๆ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ เราไม่ต้องโปรโมทก็ได้นะ เราโปรโมท สิบแปดถึงยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ก็ได้เวลาเราไลฟ์นะคะ ต่อไปนะคะ วิดีโอ จริงๆ อยากให้ Affiliate หลายคนนะ ได้เข้าไปศึกษานะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ ลิงก์นี้ แล้วก็เข้าด้วย Account โดยใช้ คิว อาร์ Code ส่องได้นะคะทุกคน แล้วเข้าไปในช่องของ TikTok ตัวเองนะ ทีนี้มาดูในส่วนของวิดีโอนะคะ วิดีโอเนี่ย มี buy อยู่ สอง นะคะ แล้วก็มีคลิก แล้วก็มีวิว อ้าว ทุกคนมันทำไมดูน้อยจัง สอง มันก็คืออยู่ที่เท่าไหร่นะ แปดสิบ แปดจุดเจ็ด เหรอ composition rate อ่ะมาดูตรงนี้แล้วกันง่ายดีนะคะ female เนี่ยที่วิดีโอเนี่ย female buy ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ buy สอง หมายความว่า buy ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ buy สอง ในเดือนนี้คือเราแทบจะขายไม่ได้เลยในส่วนของวิดีโอแต่ไลฟ์เราขายได้ยอดที่เราสูงๆนะ แล้วทีนี้นะคะ แค่คลิกถึง แปดสิบเจ็ด และแค่วิวถึง เก้าสิบสอง อุ้ยแสดงว่าวิดีโอเราไม่ต้องโปรโมทถึงว่านะ เราโปรโมทแล้วเราไม่ได้ขายเลย เราไม่ต้องโปรโมทมันเสียตังค์นะคะ แล้วผู้ชายเนี่ย buy ศูนย์เลยนะทุกคน อันนี้มาดูนะคะ คนที่ซื้อ Top Award เลยอ่ะตัวนี้เลย อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อายุอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ซื้อเลยนะคะ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกเช่นกันอายุ ห้าสิบห้า ดังนั้นวิดีโอถ้าจะโปรโมทก็โปรโมทในช่วงคนอายุ สามสิบห้า ถึง สี่สิบสี่ และอายุ ห้าสิบห้า ไปเลย ผลิตภัณฑ์อะไรที่เราขายในเดือนนี้ได้เยอะที่สุดนั่นก็คือ Sana S แสดงว่าวิดีโอที่เราโปรโมทเราควรจะโปรโมทอายุ ห้าสิบห้า และ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ จริงๆเราไม่โปรโมทก็ได้ทุกคนมันน้อยมาก ดูการซื้อแค่สองเองนะ กับผลิตภัณฑ์นะ อ่ะน้อยมากทุกคนคือมันน้อยมาก อ่ะลองไปดูผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ อ่ะเรามาตัวนี้ก่อนนะ เมื่อกี้เราจิ้มไปที่ Sana S นะคะ ของแบรนด์นี้นะ ถ้ามาดู Sana S แบบออร์แกนิก ต้องไปดูลึกๆของ detail ต้องไปดูตามรายละเอียดของ detail เลยนะ คือมันลึกมากทุกคนค่ะ มันลึกมาก ถ้าไปดูวิดีโอก่อน เอ๊ะทำไมแปลกใจว่าโปรโมทแล้วมันทำไมไม่ได้ขาย ทุกคนดูสิ เราจะเสียเงินโปรโมทไปทำไม จริงไหมคะ เราจะเสียเงินโปรโมทไปทำไมในเมื่อมันเป็นแค่นี้ อ่ะ เรามาดู live stream นะ เรามาดู live stream นะ live stream ก็ยังพอได้ขายนะเนี่ย โอเค จริงๆ ถ้า live stream เนี่ย เราโปรโมทไปเนี่ย มันจะได้ขายมาก อ่า แสดงว่าคนไม่ดูวิดีโอหรือปัดผ่านวิดีโอเรา อ่ะ ลองไปดูผลิตภัณฑ์ตัวอื่นบ้างนะคะ ที่ไม่ใช่ Sana S อ่ะ ลองไปดูตัวอื่นนะ เอาเป็นกาแฟนะคะ detail หนึ่งเองนะ คือน้อยมากทุกคน คือเดือนนี้ขายได้แต่ Sana S อ่ะ มาดูกาแฟ กาแฟ stream ไม่ได้ไลฟ์เลย นี่นะคะ ไม่ได้ไลฟ์เลย วิดีโออย่างเดียวนะ วิดีโออย่างเดียวขายได้แค่หนึ่งนะ ทุกคนดู และคนที่ซื้อคือ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องก็ได้ในการโปรโมทนะคะ เราไม่ต้องก็ได้ เราแค่ live stream แล้วเราโปรโมท live stream อย่างเร็วนะคะ เราโปรโมท live stream อย่างเดียว ทุกคนดู นี่คือการไลฟ์ที่ทำที่ทำให้เราได้ยอดถึง เก้าหมื่น กว่าบาทนะ นี่แหละคือพลังมหาศาลนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตัวนี้ อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราแปะในใต้คลิปใน YouTube ไว้ให้ โอเค ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาติดตามช่อง จุ๋มจิ๋มสตูดิโอช่องนี้มีสาระ อย่าลืมติดตามแล้วก็ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปทำคลิปที่มันมีสาระต่อไป เราแบบ real time มากเลยไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อเลยนะวันนี้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ